สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกับช่องน้องเป็กกี้อีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งกัน มื้อนี้แม่เป็กกี้สิพากินหยัง ของมัก <laughs> นี่จ้า อาหารสิงโตเด้อมื้อนี้ ไผอยากมาเด้อ ไปตลาดออกมาหั้น คิดอยาก ซี้นใหม่ๆ อยู่ มาเด้อจ้า บัดนี้ไปกันเลย คำใหญ่ๆ เลยนะจ๊ะ บ่มีไผกินนำ <laughs> เขาเจ้าย้าน หวานจ้ะ ตับ กับแกล้มก็มีมะระ หวานดี หวานทั้งมะระทั้งตับ ผู้ลางคนก็มักกินกับมะระขี้นกนะจ๊ะ แต่ว่าแม่เป็กกี้ แต่กี้ก็กินคือกัน แต่บ่ทันได้เฮ็ดแข้ว มันแข็งโพด กินบ่ได้ อันนี้ก็แซ่บ